สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับพอดแคสต์สถานีพักใจ ตอนนี้เราอยู่กันที่ อี พี ที่สามแล้วค่ะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องวิธีสร้างนิสัยฉบับทำได้จริงล้านเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะบอกว่านิสัยใหม่เนี่ยมันสร้างได้ตลอดเวลาเลยนะคะ เท่าที่ตัวครูฝ้ายเคยสร้างนิสัยมา ก็เคยสร้างนิสัยใหม่ๆหลายๆอย่าง แต่ก่อนไม่ใช่คนที่สะอาดหรือเป็นระเบียบมากเท่าตอนนี้ แต่ พอเราฝึกฝน เราทำซ้ำ เราปรับปรุง มันก็สามารถทำให้เกิดนิสัยนั้นได้ มันก็เลยทำให้ตัวครูเชื่อ เชื่อมั่นมากๆว่าคนเราเปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็สามารถสร้างนิสัยได้แน่นอน วันนี้จะมาแชร์ให้ฟังว่ามันมีกลไกยังไงในการสร้างนิสัยนอกเหนือจากแค่ว่าอ่ะวันนี้ฉันจะขยันอ่ะวันนี้ฉันจะอ่านหนังสือ ฉันจะเป็นคนใหม่ ฉันจะเป็นคนที่รักการออกกำลังกาย เป็นคนที่ไม่ทำลายสุขภาพ ลองมาดูกลไกจริงๆกันก่อนดีกว่าว่ามันควรจะต้องทำยังไงนะคะ อี พี ก่อนหน้านี้ได้พูดไปแล้วเรื่องของกลไกการเกิดนิสัย มันจะต้องมีทั้งหมดสี่อย่างนะคะ ก็คือต้องมีปัจจัยกระตุ้น ต้องมีความปรารถนา มีการตอบสนอง แล้วก็การให้รางวัล ซึ่งกลไกการสร้างนิสัยดีและไม่ดี มีสี่ข้อเหมือนกันเลยค่ะ ยกตัวอย่างโทรศัพท์เนาะ โทรศัพท์ปัจจัยกระตุ้นก็คือเวลามันส่ง notification ความปรารถนาก็คือเราก็อยากรู้ว่าใครส่งอะไรมา การตอบสนองก็คือหยิบโทรศัพท์มาเปิดดูซิใครทำอะไรกับ ไอ จี กับทวิตเรา ข้อที่สี่ก็คือการให้รางวัลแล้วก็ได้อ่านสมใจ เมื่อไหร่ก็ตามครบสี่วงจรนี้ซ้ำๆๆไปเรื่อยๆ เราก็จะเกิดเป็นนิสัยขึ้น จึงไม่แปลกใจที่เราติดโทรศัพท์เหมือนที่เล่าให้ฟังใน อี พี ก่อน ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากทำให้มันเกิดนิสัย ขึ้น เราควรจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ หลักการเนี่ยพยายามทำให้มันมีรูปแบบที่ชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น โต๊ะนี้ เอาไว้สำหรับอ่านหนังสือเท่านั้น ถ้าคุณอยากจะ เล่นโทรศัพท์ คุณอยากจะดูซีรีส์ ต้องบนโซฟาเท่านั้น เพราะฉะนั้นข้อแรกเนี่ยมันก็คือในเรื่องประเด็น หนึ่งพื้นที่ หนึ่งการใช้สอย มันมีวัตถุประสงค์เฉพาะสำหรับกิจกรรมนั้นๆ เพราะฉะนั้นเวลาเรานั่งโต๊ะทำงาน สมมุติเราเซตโต๊ะทำงานว่าแบบ เออ ตรงโต๊ะทำงานเนี่ยเราทำงานเท่านั้น เวลานั่งปุ๊บมีสมาธิทันที เพราะว่าสถานที่เนี้ยมันเป็นแบบบรรยากาศที่เราบิวไว้ละสำหรับการทำงาน ตรงนี้บิวไว้ละสำหรับการพักผ่อน ดังนั้นเนี่ยของครูฝ้ายก็จะช่วงที่แบบทำงานในห้องนอนตัวเองไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะ productive น้อยกว่าแบบแยกห้องนอนแยกห้องงาน ของครูฝ้ายแยกถึงขนาดโซนที่เอาไว้ทำงานเท่านั้นกับคอมเนี่ยอีกเซตหนึ่งสำ- สำหรับพวกการเล่นเกม การ entertainment ตัวเองต่างๆนะคะ ครูฝ้ายก็ยังเล่นเกมอยู่นะ ก็เอาไว้วันหลังจะมาเล่าให้ฟังแล้วกัน ว่า เออ เล่นเกมอะไรยังไงบ้างนะคะ โอเค กลับมาที่เนื้อหาของเราเนาะ ค่ะ ก็คือพื้นที่ใช้สอยสมมุติหนูบ้านหนูไม่ได้มีพื้นที่มาก ไม่มีปัญหา หนูก็อาจจะเซตว่าโต๊ะกินข้าวคือโต๊ะกินข้าว กินให้เสร็จก่อนค่อยเล่นโทรศัพท์ หรือว่า เอ่อ เราก็ไม่ทำอย่างอื่นตรงนั้น เพราะไม่งั้นน่ะ มันก็จะสับสนวุ่นวายไปหมด ทีนี้เวลาเราอยากต่อยอดนิสัยเนี่ย ประเด็นที่สอง อยากสร้างนิสัยใหม่ แต่มาดูนิดนึง มันจะมีสิ่งที่เป็นนิสัยถาวรของเราอยู่ในแต่ละวัน ยกตัวอย่างเช่น เราต้องตื่นนอน ถูกไหม <laughs> ไม่มีใคร หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนั่นคือตายนะคะ อ่ะ เราก็ต้องตื่นนอน เราต้องกินน้ำ เราต้องแปรงฟัน ถ้ามันมีนิสัยหลักอยู่แล้วเนี่ย ให้เราต่อยอดนิสัย โดยใช้หลักการเหมือน if clause เลย ถ้าฉันจุดๆๆ ฉันจะจุดๆๆ ยกตัวอย่างเช่น หลังจากที่ฉันตื่นนอน ฉันจะอ่านหนังสือห้าหน้าทันที แล้วก็เอาไปควบรวมกับกลไกนิสัยสี่ข้อที่ครูฝ้ายเคยเล่าให้ฟัง ก็คือหนังสือเปิดรอไว้ละ ทำให้ง่ายอะไรต่างๆตรงนี้ ก็คือหลักการมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เป็นนิสัยปกติของเรา แล้วให้เราต่อยอดด้วยนิสัยที่สองที่เราอยากสร้างขึ้นมา โดยต้องมีเวลามีสถานที่ให้กับกิจกรรมนั้นนะ ยกตัวอย่างเช่น อ่า หลังจากฉันตื่นนอน ฉันจะอ่านหนังสือห้าหน้า บนโต๊ะข้างเตียงทันที หลังจากฉันพับผ้าปู ฉันจะดื่มน้ำ ฉันจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า ก็คือพยายามทำให้มันมีการแบบนิสัยที่ทำเป็นประจำ แล้วก็ต่อยอดด้วยนิสัยถัดมาที่เราอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็มันจะทำให้เราแบบว่าสามารถสร้างนิสัยอื่นๆต่อไปได้เรื่อยๆ โดยอิงจากหลักการพวกนี้มันก็จะอัตโนมัติอย่างของคุณฝ้ายเวลาเข้าถึงห้องครัวปุ๊บจะชงวีก่อน เก็บจาน อ่ะ เก็บจานก่อน เก็บจานที่อยู่ตรงซิงค์เรียบร้อยปุ๊บ ต่อด้วยชงวี มันจะเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หลังจากนั้นก็จะกินวิตามิน เงี้ย แล้วก็กินข้าว มันทำให้เราไม่ต้องมานั่งคิดอะไรเยอะด้วยนะคะ ยิ่งในวันๆนึงเราตัดสินใจมีเรื่องราวต่างๆเข้ามามากมายอย่างเงี้ย ถ้าเราทำอะไรให้มันเป็นออโต้ ช่วงแรกเราอาจจะต้องเขียนก่อน ทันทีที่นี้อย่างงี้ ฉันจะทำอย่างนี้อย่างนี้ ซึ่งการที่เราทำซ้ำตามที่เรา plan หรือเขียนไว้แล้วเนี่ย การทำซ้ำมันคือรูปแบบพฤติกรรมอย่างหนึ่ง ท้ายที่สุดเนี่ย พอเราทำซ้ำทำซ้ำไปเรื่อยๆ แล้วเราไม่หยุดทำ บอกเลยว่าท้ายที่สุดเราจะสามารถสร้างสิ่งที่มันแบบ น่าทึ่ง แล้วก็เกิดขึ้นได้จริง นะคะ อยากจะฝากไว้ว่าทำได้น้อยกว่าที่เราคาดหวัง มันดีกว่าที่เราไม่ทำอะไรเลย อ่านได้ห้าหน้ายังดีกว่าไม่อ่านเลย และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งหลายคนชอบติดกับดักว่า ฉันต้องอ่านให้ดีที่สุด ฉันต้องอ่านหนึ่งบท มีคำพูดของวอแตร์ที่เคยพูดไว้ว่า สิ่งที่ดีที่สุดคือศัตรูตัวร้ายของสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีที่สุดคือศัตรูตัวร้ายของสิ่งที่ดี พอเราคาดหวังว่า มันต้องเป๊ะที่สุด ฉันต้องอ่านให้ครบจบแน่นที่สุด นั่นแหละคือศัตรูตัวร้ายของสิ่งที่ดี มันไม่มีอะไรบนโลกนี้ที่มันจะ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ช่วงแรกที่ครูฝ้ายไลฟ์อะ จะเล่าให้ฟังตอนนั้นฮะ อ่า มันไม่ได้มีระบบไม่มีอะไรมาก ก็ใช้โทรศัพท์เนี่ย flip จอไป flip จอมาเครื่องเดียว ถามว่าเขียนยังไง เขียนลงบนกระดาษ ไม่มี ไม่ได้มี iPad เขียนตอนนั้นนะคะ นานมากละ หลายปีละ ช่วงแรกๆของการไลฟ์ Facebook เลยอะ ไม่แน่ใจว่าเด็กๆที่ฟังอยู่ตรงนี้ ตอนนี้น่าจะอยู่ระดับมหาลัยหรือเรียนจบกันไปแล้วนะคะ น่าจะยังอาจจะยังจำได้ ถ้าใครอยากเห็นก็ไปดูใน Facebook ชีววิทยาง่ายๆ by ครูฝ้าย ลองไปดูคลิปแรกๆ จะเห็น จนแบบผู้ปกครองบริจาคแบบไอ้ขาที่หนีบโทรศัพท์ให้อะไรเงี้ย คือตอนนั้นถามว่ามีตังค์ซื้อไหมก็มีแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่ามีอุปกรณ์หลากหลายเหมือนอย่างตอนนี้นะคะ เพราะตอนนี้นี่คือการไลฟ์เป็นเรื่องปกติของการขายของไปเลยเนาะ นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือ จำไว้ว่า ให้เราทำโดยที่อย่าหยุด อย่างแบบไม่มีเหตุผลด้วยนะ คือนึก คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม จงทำ อย่าหยุด หรือล้มเลิกกลางคัน เพราะไม่งั้นเราก็จะต้องมานั่งเริ่มวงจรทำซ้ำใหม่ใหม่ใหม่อีกเรื่อยๆ มันก็ไม่เกิดนิสัยสักที สมมุติว่าเดินออกกำลังใช่ไหม วันนี้อาจจะเดินแค่สิบนาทีแต่ขอให้เดิน วันนี้อ่านห้านาทีแต่ขอให้อ่าน อย่างของครูฝ้ายอ่ะ บางวันอ่านได้น้อยเพราะว่างานเยอะ แต่ก็ยังอ่านนะ คือทำอย่างเงี้ยทุกวันจน จนมันกลายเป็นออโต้อะ ประมาณนั้นเลย ซึ่งอยากจะบอกว่ามันไม่มีใครที่จะแบบเกิดมาแล้วขยันเนาะ มันอยู่ที่การฝึกฝน นะคะ คือขยันมากขยันน้อยอาจจะไม่เท่ากัน แต่ก็อยากให้กำลังใจทุกคนนะคะ มันไม่มี ผลตอบแทนที่แบบห่วยแตกสำหรับการลงทุนที่เราตั้งใจขนาดนั้นหรอก ผลตอบแทนมันคุ้มค่าอยู่แล้วนะคะ มันไม่มีของถูกและดีนะ ถูกมากๆแล้วดีเวอร์เนี่ย มันจะมีมีน้อยอ่ะ มันก็เหมือนความพยายามของเราอ่ะ ความฝันราคาแพงแลกไม่ได้ด้วยความพยายามราคาถูก เราขอให้เราพยายามตั้งใจมุ่งมั่นไม่ว่าเรื่องเรียนหรือเรื่องอะไรในชีวิต ทำซ้ำนะคะ ทำซ้ำหมั่นพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ย สักวันแหละ มันผลิดอกออกผลแน่นอน แต่บางครั้งเราอดทนรอถึงวันนั้นไม่ไหว เรายอมแพ้ก่อนไง มันเรา เราเลยคิดว่ามันไม่มีผล ก็เหมือนทุก อี พี ที่พูดถึงเรื่องการทุบหินน่ะ เราล้มเลิกไปครั้งที่ เก้าสิบเก้า หินมันจะแตกครั้งที่ร้อยอยู่แล้วอย่างเงี้ย เสียดายนะ ที่อุตส่าห์สร้างมานะคะ สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนในการสร้างนิสัยใหม่ๆ เดี๋ยวใน อี พี ถัดไปจะพูดถึงเรื่องอย่างเธอมันก็ได้แค่นี้แหละ เคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะ ที่คนรอบตัวเราชอบพูดว่า เฮ้ย เธอจะไปทำอะไรได้ มันก็อย่างมากก็คงได้แค่นี้ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในประเด็นนี้ว่า ถ้าเคยเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย ทำยังไงให้ตัวเองออกจากความคิดลบๆหรือแย่ๆสำหรับคนรอบข้างที่เขาคอยดูถูกเรา หรือแม้กระทั่งตัวเราเองที่ดูถูกตัวเราเนี่ย ทำยังไงที่สามารถกลับมาฮึบสู้ต่อโดยที่ไม่ได้เป็นการหลอกตัวเองหรือฝืนตัวเองอะเรามีวิธีการปรับความคิดยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ถัดไปนะคะ ขอบคุณที่ให้ครูฝ้ายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวะของพวกเราด้วยนะคะ ก็รักษาสุขภาพ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทุกคนค่ะ เจอกันใน อี พี ถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ